สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิฟจะขอนำเสนอเมนูไข่หวาน แต่ว่าบางคนก็นิยมเรียกกันว่าไข่ม้วนค่ะ โดยปกติแล้วเมนูนี้เป็นเมนูดั้งเดิมของประเทศญี่ปุ่นนะคะ นิยมใช้กระทะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แต่ว่าในครัวบ้านเรานะคะ คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีกระทะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดครัวกันหรอกค่ะ ส่วนใหญ่จะมีกระทะทรงกลม วันนี้นะคะ กิฟก็เลยจะขอนำเสนอเมนูไข่หวานทำง่ายๆ โดยใช้อุปกรณ์ที่บ้าน คือกระทะทรงกลมนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ง่ายๆนะคะ อันดับแรกไข่ค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์ศูนย์สองฟองนะคะ ฮงโซยุ ซอสนะคะ ซอสชนิดนี้จะให้รสกลมกล่อมค่ะ มิรินนะคะ มิรินจะให้รสหวาน ส่วนโชยุค่ะ ให้รสเค็มนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรก โชยุนะคะ เดี๋ยวกิฟจะใส่แค่หนึ่งช้อนพอค่ะ เพราะว่าเราไม่ชอบเค็มมากนะคะ มิรินค่ะ คนชอบไข่หวานหวานหน่อยก็ใส่เยอะได้นะคะ ตามชอบค่ะ สูตรบ้านกิฟก็ ใส่แค่ สามช้อนก็พอเนาะ อันดับสุดท้าย ฮง ฮงอะไรนะแฟน
ฮงซือยุ
ฮงซือยุซอสนะคะ ซอสชนิดนี้จะให้รสกลมกล่อม กิฟใส่ช้อนเดียวค่ะ หลังจากนั้น ก็ตีไข่ให้เข้ากันค่ะ อืม โอเค เรียบร้อยนะคะ ฟองเยอะไปหน่อยค่ะ ช่างมันค่ะ ไม่เป็นไร
เริ่มจากการทาน้ำมันบางๆให้ทั่วกระทะนะคะ ในการทำไข่หวานเราจะเลือกใช้ไฟค่อนข้างอ่อนไปจนถึงอ่อนที่สุดค่ะ ก็เทสกระทะดูนะคะ พอเริ่มร้อนได้ที่แล้วก็เทไข่ลงไปค่ะ เททั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็กลิ้งให้ทั่วกระทะค่ะ เคล็ดลับสำคัญนะคะ ในการทำไข่หวาน อันดับแรกคือ หนึ่ง ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ อันดับสอง คือเราต้องระวังไม่ให้ไข่ดิบหรือสุกจนเกินไปค่ะ เนื่องจากถ้าเกิดว่าไข่สุกจนเกินไปเวลาม้วนไข่เราก็จะม้วนไม่ค่อยติดนะคะ ถ้าดิบเกินไป ไข่ก็จะเป็นเหลวๆแหยะๆค่ะ เวลาทานก็จะไม่ค่อย ดูไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่ค่ะ ทีนี้ก็เริ่มแซะขอบดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มไข่เริ่มร่อนออกจากกระทะ เราก็จะเริ่มทำการม้วนค่ะ ค่ะ เริ่มพับไข่นะคะ ก็กดให้ไข่ติดกันดีค่ะ แล้วก็เริ่มทำการทบไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จค่ะ อ่านี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทบไข่เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็พลิกไข่ค่ะ เราต้องการที่จะให้สีของไข่สม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็ต้องการให้ด้านในสุกทั่วค่ะ พลิกไปเรื่อยๆนะคะ จนคิดว่าโอเคแล้วก็เรียบร้อยค่ะ เอาขึ้นได้เลย
เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ เอาไข่นะคะมาม้วนใส่เสื่ออีกทีนึงค่ะ จริงๆขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ไข่มีรูปทรงที่สวยงาม เราก็มาบีบ ให้มันเข้ารูปอีกสักทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้ไข่ ทรงสี่เหลี่ยมที่สวยงามออกมานะคะ โอ้ย ทีนี้เราก็ หั่นส่วน หัวกับท้ายออกก่อนนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็เริ่มหั่นค่ะ ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆเรียงใส่จานค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำไข่หวาน ยังไงอย่าลืมเทคนิคง่ายๆนะคะ ข้อหนึ่งคือใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ป้องกันไข่ติดกระทะค่ะ ข้อสองใช้ไฟอ่อน และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดนะคะ ต้องใจเย็นๆค่ะ อย่าเพิ่งท้อแท้ไปก่อน นะคะ คือวิธีการม้วนไข่เนี่ยอาจจะดูยากไปนิดนึงสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มหัดทำในครั้งแรกๆนะคะ ยังไงกิ๊บก็ขอเป็นกำลังใจช่วยทุกคนนะคะ ให้สามารถฝึกฝนวิธีการม้วนไข่ และก็ได้ไข่หวานแสนอร่อยไปทานกันนะคะ สำหรับวันนี้กิ๊บขอขอบคุณหนังสืออร่อยจังญี่ปุ่นโฮมเมดค่ะ ยังไงฝากติดตามหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฝากกดปุ่มติดตามนะคะ ครัวบ้านกิฟด้วยค่ะ และกิฟก็จะมีผลงานดีๆออกมาแบบนี้นะคะ ให้ชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย